รัสเซียอ้างหลักฐานสิ่งมีชีวิตนอกโลกบนดาวเคราะห์นอกระบบ เมื่อไม่นานมานี้เราได้เห็นการประกาศและเผยแพร่ข้อมูลที่น่าประหลาดใจของนักดาราศาสตร์ที่เชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตนอกโลกสามารถดำรงชีวิตอยู่รอดได้ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ ทีมนักดาราศาสตร์นานาชาติที่นำโดยศาสตราจารย์เจนกรีฟแห่งมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟเวลได้ประกาศการค้นพบก๊าซฟอสฟีนในเมฆชั้นสูงซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีจุลินทรีย์ที่สามารถอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปราศจากออกซิเจน นักวิทยาศาสตร์คาดว่าชีวิตจุลินทรีย์บนดาวศุกร์จะแตกต่างจากบนโลกมากเนื่องจากจำเป็นต้องอยู่รอดในสภาวะที่มีอุณหภูมิต่ำเกินไปของเมฆของดาวเคราะห์ซึ่งทำจากกรดซัลฟิวริกเกือบทั้งหมด และปฏิกิริยาของรัสเซียต่อการค้นพบดังกล่าวก็เกิดขึ้นทันที กลุ่มนักดาราศาสตร์ชาวรัสเซียประกาศว่าพวกเขามีภาพที่ชัดเจนของฟอสซิลจุลินทรีย์ต่างดาวที่มีชีวิตในอุกกาบาตที่มาจากดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะของเราสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ก่อนที่ระบบสุริยะของเราจะเกิดขึ้นอเล็กซี่ โรซานอฟ ผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์ที่ Joint Institute for Nuclear Research กล่าวกับสำนักข่าว RIA Novosti ว่าเขาและทีมวิจัยจากสถาบัน Paleontological Institute of the Russian Academy of Sciences และ Joint Institute for Nuclear Research กำลังจะเผยแพร่ชุดภาพขนาดเล็กคุณภาพสูงของฟอสซิลจากต่างดาวขนาดเล็กที่พบภายในอุกกาบาตออเกอิลที่ตกลงในออเกอิลประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2407 ชิ้นส่วน 20 ชิ้นที่เก็บรวบรวมเป็นอุกกาบาตที่มีการศึกษามากที่สุดในโลก ในความเป็นจริงเรื่องราวของสารอินทรีย์ที่คล้ายคลึงกันที่พบในพื้นที่ หลังจากการค้นพบก็ได้ทำการวิเคราะห์ออกมาว่าองค์ประกอบที่ผิดปกตินี้บ่งชี้ว่ามันอาจไม่ได้มาจากระบบสุริยะของเรา มันถูกค้นพบแล้ว แต่ด้วยความกังวลจึงไม่ได้ถูกกำหนดให้เผยแพร่สู่สาธารณชนเพราะจะทำให้ผู้คนหวาดกลัว โรซานอฟอธิบาย ภาพที่เราได้รับมีการอธิบายความที่ดีคุณจะไม่สามารถโต้แย้งได้ แต่พวกเขาก็ยังโต้แย้งกันต่อไป คนที่ไม่เคยทำนี่คือคนที่ขัดแย้งมากที่สุด นี่ไม่ใช่การค้นพบแต่เป็นการสร้างความจริงที่มั่นคง กล่าวได้ว่าแพนเปอร์เมียเป็นปรากฏการณ์ที่แท้จริง มิเคล คาปราลอฟ นักวิจัยรุ่นเยาว์ที่ห้องปฏิบัติการชีววิทยารังสีวิทยาของแผนกดาราศาสตร์วิทยาของสถาบันร่วมเพื่อการวิจัยนิวเคลียร์อธิบายว่าทีมงานใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเพื่อสังเกตภายในของอุกกาบาตในรอยแตกและรอยแยกภาย นอเพื่อแยกแยะว่าหลักฐานไม่ได้ทำเท็จขึ้นพวกเขาได้พบฟอสซิลแมกนีโตติกแบคทีเรียที่เรียงตัวกันตามสนามแม่เหล็กและฟอสซิลที่คล้ายกับโคคอยรูปแบบของโปรคาริโอตรูปแท่งอะคริทักโพรทิสถุงลมและอะมีบาหุ้มเกราะ เป็นหลักฐานเพิ่มเติมที่เด่นชัดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก แต่การขัดแย้งโต้เถียงไม่ได้จบเพียงแค่นี้ นอกเหนือจากอุกกาบาตออเกอิล แล้วนักวิทยาศาสตร์หลายคนอ้างว่าสหภาพโซเวียตค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกบนดาวศุกร์มานานร่วม 40 ปีก่อนหน้านี้แล้วในปี 1981 เมื่อสหภาพโซเวียตเปิดตัวยานสำรวจเวเนรา 13 เพื่อสำรวจพื้นผิวดาวศุกร์ ภารกิจนี้เปิดตัวในช่วงเวลาที่การแข่งขันทางอวกาศระหว่างสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาอยู่ในระดับสูงสุดและด้วยเหตุนี้การปฏิบัติการทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับยานสำรวจเวเนรา 13 จึงถูกเก็บไว้เป็นความลับ หลังจากผ่านไป 40 ปีนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียชื่อลีโอนิด เคเอซันโฟมาลิตี้ได้ตีพิมพ์บทความในวารสาร Solar System Research ซึ่งเขาอ้างว่าสหภาพโซเวียตได้ค้นพบหลักฐานของสิ่งมีชีวิตนอกโลกบนดาวศุกร์เมื่อหลายปีก่อน จากข้อมูลของเคเอซันโฟมาลิตี้ สหภาพโซเวียตได้ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ซึ่งมีต้นกำเนิดจากต่างดาวในระหว่างภารกิจยานอวกาศที่ไร้คนขับไปยังดาวศุกร์รายละเอียดของการค้นพบโดยสหภาพโซเวียตมีรายละเอียดในภายหลังในสารคดีของ Quest TV NASA Unexplained File ในซีรีส์ผู้บรรยายอธิบายว่านักวิจัยตรวจพบสิ่งมีชีวิตลึกลับที่คลานเคลื่อนไหวอยู่พื้นผิวดาวศุกร์ที่ร้อนและเป็นอุปสรรคได้อย่างไร ยานสำรวจอวกาศของโซเวียตไปถึงดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะผู้บรรยายอธิบาย ยานอวกาศที่ลงจอดเต็มไปด้วยกล้องถ่ายรูปและเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์พุ่งผ่านกลุ่มเมฆของกรดซัลฟิวริกมากกว่า 30 ไมล์เพื่อขึ้นสู่ผิวน้ำ หัววัดจะส่งภาพที่ดูเหมือนว่ามีบางสิ่งเคลื่อนไหวบนพื้นผิว ต้องใช้เวลา 3 ทศวรรษก่อนที่ลีโอนิด เคเอซันโฟมาลิตี้นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียจะเปิดเผยภาพอันน่าทึ่งจากเอกสารสำคัญนี้ ในรายงานการศึกษาของเขาลีโอนิด เคเอซันโฟมาลิต อ้างว่าสิ่งมีชีวิตมีลักษณะทางสัณฐานวิทยาทั้งหมดที่บ่งบอกถึงความจริงที่ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลก นอกจากนี้เขายังระบุอย่างชัดเจนว่าสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ตรวจพบโดยยานสำรวจเวเนรา 13 นั้นมีรูปร่างคล้ายแมงป่องรูปแผ่นดิสและแผ่นพับสีดำที่สามารถเคลื่อนไหวได้เมื่อกล้องบันทึกภาพในสถานที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญของนาซาไม่เชื่อในการค้นพบของรัสเซียและมั่นใจว่าวัตถุลึกลับที่ตรวจพบบนดาวศุกร์โดยยานเวเนรา 13 ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนอกโลกแต่เป็นฝาปิดเลนส์ของกล้องเวเนรา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเรากำลังเห็นสิ่งที่ผิดปกติจริงๆนั่นคือการแข่งขันอวกาศแต่คราวนี้จะมาดูว่าใครค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวก่อน อาจเป็นไปได้ว่าถึงเวลาแล้วที่ใครบางคนจะต้องยืนยันสิ่งที่พวกเขารู้จักมานานหลายทศวรรษนั่นคือเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาล